วันนี้ผมจะพามาที่เพลินพุงโฮมสเตย์ครับที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราจะพามาทานอาหารทะเล ล่องแพเปียก ชมเหยี่ยวแดง จะสนุกขนาดไหน ที่พักสวยขนาดไหน บรรยากาศดีขนาดไหน ผมจะพาไปครับ ครับสวัสดีครับผมสมเสียนโชติสนิทข่าวเด่นทั่วไทยครับวันนี้ผมจะพามาที่เพลินพุงโฮมสเตย์ครับที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราจะพามาทานอาหารทะเล ล่องแพเปียก ชมเหยี่ยวแดง จะสนุกขนาดไหน ที่พักสวยขนาดไหน บรรยากาศดีขนาดไหน ผมจะพาไปครับข่าวเด่นทั่วไทยไป ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราลงมาอยู่บนแพเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือแพเปียกนะครับที่พานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบนโฮมสเตย์ของเพลินพุงรีสอร์ทของเราได้ล่องแพเปียกชมธรรมชาตินะครับ เห็นได้ว่าเป็นป่าชายเลนนะครับ มีความสมบูรณ์อยู่นะครับมีป่าโกงกางซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของ สัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับ เป็นแหล่งทำมาหากินของประมงพื้นบ้าน หรือประมงขนาดเล็กด้วย และบนท้องฟ้าขณะนี้มีฝูงเหยี่ยวครับรอเราอยู่นะฮะขอกล้องไปดูหน่อยฝูงเหยี่ยวเห็นไหมนะครับกล้องนะครับฝูงเหยี่ยวรอเราอยู่แล้ว เป็นฝูงเหยี่ยวแดงนะครับเป็นฝูงเหยี่ยวแดงที่ตามแพเรามาครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะโปรยอาหารให้เขาแล้วเขาจะลงมาแบบใกล้ๆเลยนะครับ ให้เราได้เห็นกัน ครับผมและตรงนี้นะครับคือสถานที่ที่เราจะมาจอดแพนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นน้ำกันนะฮะว่ายน้ำบริเวณนี้ ซึ่งน้ำตรงนี้ไม่ลึกมากนะครับ อยู่ประมาณแค่อกเท่านั้นนะครับ สามารถลงไปเล่นได้อย่างปลอดภัยนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ห่างๆนะฮะนี่คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวได้ล่องแพมาชมบรรยากาศชมเหยี่ยว ชมธรรมชาติบริเวณแม่น้ำของอำเภอขลุงแห่งนี้ครับ ช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราไปล่องแพเปียกกลับมาแล้วนะครับแดดล่มลมตกแบบนี้นะครับเราก็ต้องไปรับประทานอาหารกันนะครับมื้อเย็นมื้อค่ำแบบนี้จัดกันจุกๆครับกับเพลินพุงโฮมสเตย์อำเภอขลุงตามผมมาครับว่ามื้อเย็นมื้อค่ำแบบนี้มีอะไรรับประทานกันบ้างนะครับโอ้นี่นะฮะโต๊ะอาหารของเราครับวันนี้นะครับจัดกันแบบเต็มๆแบบจุกๆเลยนะครับมื้อค่ำแบบนี้ มีปูครับ โอ้โหนี่ฮะให้ดูเลยนะครับปูครับเต็มจานครับจุกๆเติมได้ไม่อั้นนะฮะหมดแล้วก็เติมใหม่กุ้งลายเสือครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ตัวใหญ่เท่าหน้าเลยนะฮะอยากจะให้ดูครับตัวใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยววัดกับหน้าผมหน่อย นี่กุ้งลายเสือตัวใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะฮะ โอ้โหยังมีอะไรฮะปลากระพงนี่ตัวใหญ่กว่าหน้าแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ปลากระพงใหญ่ๆแบบนี้ นะฮะสุดยอดครับนี่ปลากระพงใหญ่ไหม นะฮะโอ้โหอาหารอีกนะครับนี่มีต้มอีกครับต้มแล้วก็มีเมนูหอยนางรมนะครับ หอยนางรมแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาครับหอยนางรมที่เราไปดูกันวันนี้นะครับนี่ออกมาในจานแล้วนะครับกินคู่กับนี่ฮะ ต้องมีของแนมครับหอยนางรมนะฮะส่วนด้านนี้ครับมีเวทีใหญ่ๆนะครับให้ร้องเพลงทำกิจกรรมนะครับใครที่ชอบทำกิจกรรมวันนี้เรามีเวทีขนาดใหญ่นะครับไว้รองรับนะฮะนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับภาพรวมราคานะครับแพ็กเกจของที่นี่นะครับเพลินพุงโฮมสเตย์นะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ แพ็กเกจต่อ1ท่านนะครับ 1,690 บาทเท่านั้นทานอาหารกลางวันในช่วงเที่ยงนะครับหลังจากนั้นประมาณบ่าย 3ลงแพนะครับเราไปล่องแพเปียกกันนะครับกลับมาแล้วก็กินกันแบบนี้นะครับนี่นะฮะสุดคุ้มครับ 1,690 บาทต่อ1ท่าน นะฮะหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนอนพักผ่อนตอนเช้ามีอาหารเช้าอีกนะครับกินให้อิ่มกินให้จุกนะครับที่เพลินพุงรีสอร์ทหลังจากนั้นเราก็เช็คเอาท์กันนะฮะแยกย้ายกันกลับบ้านถ้าติดใจมาต่อ เบอร์โทรครับฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะฮะสำหรับการจองนะครับ 0924155090 ครับย้ำอีกครั้งนะฮะเบอร์จองเพลินพุงนะครับ 0924155090 ครับแอดมินมัดนะครับบอกด้วยนะมาจากผมครับอ้วนนะครับหรือว่ามาจากข่าวเด่นทั่วไทยนะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับผมสมเสียงโชติชนิดข่าวเด่นทั่วไทยรายงานจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย